มาเจอกับผมวงยางแก้ปวดดีเจจระเข้รักผมก็กดไลค์เกลียดผมก็กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ของ เอส ซี นั้นมีค่าสำหรับผมเสมอดูปากดีเจจระเข้นะครับ ที่สบายใจนะวันนี้ผมจะมาคุยกับท่านสสนะครับท่านสสชื่อว่าอะไรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีดีเจจระเข้ด้วยครับ
ครับผม
สวัสดีแฟนๆของดีเจจระเข้ผมชื่อมานพครับ ชื่อบากยอว่าเจาะจารู
ครับเป็นสสใช่ไหมครับ
ครับเป็นสสครับ
อยู่อยู่
เป็นสสจริงๆนะครับ
ครับอยู่อยู่ภาคไหนครับ
อยู่พรรคก้าวไกลครับตอนนี้คือพรรคก้าวไกลเมื่อก่อนคือพรรคอนาคตใหม่หลังจากที่ เอ่อกกตยุบแล้วเราก็ตั้งพรรคใหม่ชื่อพรรคก้าวไกลครับมีคุณพิธาเป็นหัวหน้าพรรคครับ
ครับ แล้วตอนนี้ก็ทำงาน รับใช้พี่น้องอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้ก็รับใช้ก็มาช่วยพี่น้องเรื่องการส่งข้าวไปที่เอ่อที่แก่งกระจานเนาะ
ครับ
ที่ที่ที่บงลึกบางกอยพี่น้องที่นู่น เอ่อไม่ได้ทำไร่ข้าวไม่มีข้าวกินแล้วก็พี่น้องภาคเหนือคนในฐานะคนต้นน้ำปิง ยังมีข้าวอยู่ก็แบ่งปันครับ
ครับวันนี้ผมดีใจมากที่เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผมได้สัมภาษณ์ท่านสสนะครับผม
ครับ ครับ ดีใจไหมครับได้เจอดีเจจระเข้นะฮะ
ครับผม
ดีเจจระเข้มีแฟนหรือยัง
ยังครับ
ไม่เคยมีหรือว่าตอนนี้ไม่มีหรือว่า
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนมี
มีมีครับแต่ไม่ใช่เมียมีแฟนนะครับแล้วก็
มีแฟนใช่ไหม
ใช่ครับไม่ใช่ว่าเขา
แฟนแฟนกี่กี่คนครับ
มีมีแฟนเคยจีบนะครับแต่ว่าจีบผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าเขาบอกว่าหน้าตาผมไม่หล่อนะ
ไม่หรอก
<chuckles>
เขาบอกอย่างนั้น
ครับ
อ่า
แล้วดีตรงนี้ถ้าสสก็มาที่เชียงใหม่ตลอดหรือว่าไปๆมาๆครับ
ครับ ก็ช่วงนี้เขาปิดสภานะครับปิดสภาก็คือแล้วก็เป็นช่วงสถานการณ์เรื่องโรคโควิดด้วยครับผมก็ มาอยู่เชียงใหม่แล้วก็มามา ทำงานพี่น้องเครือข่ายประชาชนที่นี่ก็คือตั้งแต่เรื่องไฟป่าหมอกควันนะครับ
ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องการช่วยกันเรื่องของแบ่งปันอาหาร นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นผักนะครับไปตามในเมือง ชุดก่อนก็ ทางคกนก็ส่งข้าวให้กับพี่น้องชาวชาวเล
ครับ
ประมาณ เจ็ดจุดเก้า ตันมันคือ เจ็ดพันเก้าร้อย กิโลส่งไปที่ภูเก็ตแล้วก็ เอ่อ อันนี้ อันนี้ส่งไปที่ที่บุกลึกบางกอยพี่น้อง
ครับ
นะฮะรอบนี้นะ
ครับ
อันนี้ก็เจ็ดตันเจ็ดตันสองกิโล
ครับเดี๋ยวผมจะถามความรู้สึกของท่านสสว่าพี่น้องบางคนเขาไม่ได้เผาไร่หมุนเวียนความรู้สึกของท่านสสเป็นยังไงครับ
ก็เป็นเรื่องยากมากก็คือว่าเขาคงไม่มีข้าวกินอ่ะทีเนี้ยเพราะนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ก็คือเราจะหาทางช่วยเหลือกันอย่างไรนะครับทั้งในแง่ของช่วยกันเองแล้วก็ทั้งในแง่ของระยะยาวว่า ทางในทางนโยบายจะเป็นยังไง ดีเจจระเข้เขาชวนเราไปถ่ายรูปไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอบคุณท่านสส
ไปไหม เดี๋ยวเรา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 ถ่ายเนี่ยเราเราไล่ไปด้วยกันถ่ายไปด้วยกันเออเออเออ
แทน ไล่ไปด้วยกันนะครับผม นะครับแล้วก็
เอาเราถ่ายรูป
ถ่ายรูปหมู่ต่อนะครับผม
ถ่ายถ่ายรูปหมู่
ครับ
ครับ
ในความรู้สึกของท่านสส
ครับ
ที่มาเจอผมรู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นครับดีเจจระเข้เป็นคนดังอยู่แล้วครับ
<chuckles> ผมไม่ดังครับผิวดำ <chuckles>
ดังครับ ต้องต้องเปิดลำโพงดังๆครับถึงจะดครับ
ครับ
อืม
นะครับมีแต่คนเดียวคนดังนะข้างในเนี่ยมีแต่คนเดียวคนดังนะครับผมเนี่ย
ครับครับ
คนเด็กคนดังแล้วก็มีคนดำๆด้วย
ครับครับ
ครับผมมีแต่คนเดียวคนดัง
มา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 
ผมเป็นแค่ลูกชาวนานะแต่ว่าหน้าตาอาจจะไม่หล่อนะครับ
ลูกชาวนาแต่ทำไร่หรือเปล่า
ก็ทำทุกอย่างครับ
อ๋อทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างแต่ผมไม่มีนะอันนี้พี่ชิครับ
มาเด้อกล้องนี้เด้อ
พี่ชิครับผม
อันนี้คนดำครับผม
สิบ
ครับดัง
คนดำ
เก้า
ดัง
ผมไม่มีนี่หัวล้านอ่ะ
แปด
ครับ
เจ็ดหก
ห้า
ห้า
สี่
สี่สามสองยิ้ม
สาม สอง เดี๋ยว
ยิ้มแต่ไม่เห็นฟันนะครับ
ครับ
โอเค
ยกเว้นจระเข้คนเดียวครับที่เห็น
ครับ
ถ่ายกล้อง
ฟันครับ
ครับ
นี้ครับขอขอพี่โชเฟอร์เขาครับผม
ครับผมมา
ครับผมอันนี้
โจ้ยืนดีๆหน่อยครับเอาให้เห็น
เราอยู่บนรถครับ
อ่า
กล้องนี้ทุกคนนะครับ
นิ้วกดไลค์นะครับ
ครับผม กดไลค์หน่อย
หนึ่งสอง
อ่าหัวหน้าพฤกษ์มาด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
ครับมีหลายกล้องครับผม
เดี๋ยวเพื่อนนี่ครับผมมือปากก็ผมมือก็เข้าเออบื้อนี่อะไรก็ไหนล่ะ
เออบื้อ
เดี๋ยวครับกล้องนี้ครับเตอร์คีเซอร์ เตอร์คีเซอร์
เจจระเข้
ครับผม
เดี๋ยวจะเพื่อ
วันนี้
ครับผม
อะไรสิอ่ะ
มาสองรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือกล้องนี้ที
เอาพี่พลึกครับพี่พลึก ถ้าเรียบถ้าเรียบพี่นี่หนุ่มขึ้นหน่อย
อืม
คืออะไรแล้วประกอบเรื่องมาแล้วประกอบ
เขาเรียกว่า ครับผมนี่ครับ
เอาแล้วในถอดนี่มันแตกต่างยังไง
นี่นี่ มันปักหลักเยอะๆหมอ
ต่างกันที่อยู่ข้าง
ครับ
จระเข้เนี่ยมัน
ล่างมามองไม่เห็นเลย
เออนี่นี่
ดูอย่างนั้นนี่กันเลยนี่
ครับครับ
อ๋อทำวิดีโอนี่
ครับผม
หนึ่งสอง หนึ่ง
เจจระเข้
นี่ถอดได้ด้วยเจ๊กล้องนี้ด้วย
ครับผม
เราก็ดูกันละนี่แบบกี่กันนะคนเลย
ครับ
โอ้หลายกล้องจังเว้ย
เจจระเข้นี่ มาอยู่ในเมืองกี่วันละ
หนึ่งสอง
ขอพี่ใช่ไหม
มาอยู่ตั้งแต่วันที่สองเอแล้วครับ
ตัวเองแล้วเขาไม่ให้กลับบ้านบนดอยเหรอครับ
หนึ่งสองสาม
ให้กลับครับแต่ว่าเราไม่อยากกลับช่วยพี่น้องไปก่อน
อ๋อ
นั่นล่ะ
โอ้แล้วก็ปลาใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างข้างหน่อยข้างข้างหน่อยให้มันได้ข้างรถแล้ว
อะไร
ครับ
ก็ได้คนยืนด้วยอ่ะ
ดีมากเลยพี่เจจระเข้
ไม่งั้นมันเหมือนกับ มีแค่
ครับ
ช่วยพี่น้องก่อนนะครับ
ตูดอะไรเละๆดำๆอ่ะ
ครับช่วยพี่น้องก่อน
อันนี้จิตใจสวยงาม
ครับ
เอา
ไปมาทุกมาทุกวันครับไปทุกวัน
ครับผม
เออ
เอาลงก่อนดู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 ก่อน
ครับ เอาลูกก็ได้
ไม่เห็นช้างอ่ะหนึ่ง
สื่อกับสื่อทะเลาะกันแล้วนะครับ
เขาไว้ เขาไม่ได้ให้เอาตัวลงเขาให้เอากล้องลงเฉยๆ
เนี่ยหนึ่ง
โอเคครับ
ครับมอง
สองสามเฮ้ยหน่อยหนึ่งสองสาม
และอีกกล้องหนึ่งอ่ะไม่ถ่ายให้ผมเลยนะพอผมบอกมุมกล้องแล้ว
มาแล้วกัน
โอเค
เอ้
ครับ
จบเลยครับ
ครับครับครับผม
ครับ ครับ ครับ
รับผมก็กดไลค์เกลียดผมก็กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ของ เอส ซี น้ำมีค่าสำหรับผมเสมอ
ครับ
ดูปากดีเจจระเข้นะครับ เอาที่สบายใจนะ